นะครับมาพี่นี่คือเหรียญหลวงพ่อกวยชุดตินทโรวัดโฆสิตารามปี21เป็นเหรียญหลังยันนะครับหลังยันไตรสรณคมนะครับรุ่นแรกของหลวงพ่อกวยวันนี้เราจะพามาดูจุดจ่ายตังค์ในฉบับของผมแล้วกันสามารถนำไปพิจารณาตามได้นะครับ จุดที่1นะครับที่ผมดูเป็นประจำนะครับผมจะดูนะครับจุดนี้ นะครับจุดที่ผมชอบดูนะครับนี่จุด หูเหรียญด้านหน้า นะครับหูเหรียญด้านหน้าเนี่ยพี่สังเกตดีๆนะครับมันจะ เป็นรอยขรุขระหรือว่าพื้นผิวเนี่ยมันจะไม่เรียบ นะครับพื้นผิวมันจะไม่เรียบตึงนะครับเดี๋ยวผมให้พี่ดูชัดๆ นะครับเห็นไหม เห็นไหมมันจะมีร่องรองน้ำ นะครับจะมีร่องรอยน้ำนะครับมีรอยขรุขระนะครับตามหูเหรียญด้านหน้า นี่ เห็นไหมครับ จุดตรงนี้นะครับจะต้องมีคลื่นนะครับนี่ต่อไปนะครับขอบเหรียญตรงนี้นะครับ จุดที่ผมดูนะครับพอส่องเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับต้องเป็นรอยแกะพิมพ์นะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับนี่ฮะจะเป็นรอยแกะพิมพ์นะครับ นี่ ตามขอบเหรียญนะครับต้องเป็นแบบนี้นะฮะ จุดต่อไปนะครับมันจะมีเส้นนะครับข้างศีรษะหลวงปู่ที่จำเส้นตรงนี้ดีๆของเก๊ก็ทำเหมือนนะครับแต่อาจจะทำไม่ติดนะครับได้คมเท่านี้นะครับจุดนี้ครับ นี่ครับ จะมีเส้นเห็นไหม เส้นตรงนี้ นะครับจากศีรษะหลวงปู่นะครับวิ่งไปไม่ถึงกระชนขอบนะครับ จุดต่อไปนะครับให้ดูตรงเม็ดกะ นะครับบริเวณเม็ดกะข้างแขนขวาหลวงปู่นะครับจะมีเม็ดกะแล้วนะครับระหว่างเม็ดกะเนี่ย จะต้องมีเส้นตรงนี้คมๆนะครับเส้นข้างขวานะครับ เส้นนี้ นะครับจะต้องเป็นเส้นคม นี่ครับ ดูดีๆนะครับ นี่เส้นตรงนี้คมๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเม็ดกะนะครับ เม็ดกะนะครับขึ้นตามผิวเหรียญนะครับ นี่เลยแบบนี้นะครับ ส่วนจุดต่อมานะครับให้ดูด้านล่างนะครับจะต้องมีติ่งเนื้อเม็ดกะเหมือนกัน ด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่ จะมีเป็นเม็ดกะเหมือนกันนะครับเป็นเม็ดกะเม็ดผดนั่นเอง นะครับตรงนี้นะครับส่วนฟอนต์ตัวหนังสือคำว่าหลวงพ่อกวยชุดตินทโลวัดโฆสิตารามจะต้องเป็นผิวมะละนะครับเนี่ยฮะอันนี้คือฟอนต์นะ นะครับ ฟอนต์เขาจะ เหมือนเป็นเม็ดเป็นเม็ดมะละเป็นผิวมะละนะครับตามฟอนต์ทุกตัวอักษร นะครับฟอนต์ต้องเป็นแบบนี้ อันนี้คือนะครับจุดดูฟอนต์นะฮะ นะครับ จุดต่อไปเม็ดข้างยัน ตรงนี้ นะครับข้างยันนี้จะมีเป็นเม็ดนะครับคมๆนะครับนี่เห็นไหมครับ จะมีเม็ดนะครับข้างยันในยันเนี่ย ในยันจะมีเม็ด นะครับ และจุดต่อไป นะครับเส้นสายฝนเนี่ยพี่ดูเส้นสายฝนดีๆนะครับ เส้นสายฝนบนพื้นเหรียญเนี่ยนะครับจะต้องเกาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้ คล้ายๆเส้นน้ำตกนะครับไหลลงมาเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้นะครับ นี่นะ ประมาณนี้ นะครับ ทีนี้นะครับด้านหน้าเราดูเสร็จแล้วเราพลิกหลังมา ทีนี้เรามาดูหลังกันนะครับ หลังเนี่ยจุดแรกที่ผมดูเลยนะครับ คือหูเหรียญเหมือนกันนะครับเหมือนกันด้านหน้าเลยนะครับ เราดูหูเหรียญก่อนเลย นะครับ นี่ นะครับหูเหรียญต้องปิ้นนะครับเป็นธรรมชาติ ต้องปิ้นแบบนี้นะครับ จะมากจะน้อยยังไงก็ต้องปิ้นแบบนี้ นะครับ ส่วนตรงนะครับหลังเหรียญนะครับตรงนี้ นี่เห็นไหม พื้นเหรียญเขาจะไม่เรียบตึง นะครับอันนี้คือด้านหลังนะครับนี่เห็นไหมเขาจะไม่เรียบตึงนะครับ ตรงหูเหรียญก็เป็นเช่นกันนะครับ นี่ พื้นเหรียญเขาจะไม่เรียบตึงนะครับเขาจะเป็นผิวแบบว่าขรุขระนะครับผิวคล้ายๆมะระนะครับ จุดต่อไป นะครับ ดูตรงยันนะครับด้านยันเนี่ยจะดูเหมือนฟอนต์ด้านหน้าเลยนะครับฟอนต์ยันเขาจะเป็นฟอนต์เม็ดมะระนะครับซะส่วนใหญ่ นะครับ สระอิต้องมีจุดแยกนะครับ สระอิต้องมีจุดแยกนะครับจะไม่รวมกันนะ จะเป็นจุดแยกแบบนี้ นะครับ อันนี้คือด้านหลัง นะครับ ส่วนนะครับ ผมให้พลิกมาดูระหว่างนี้แล้วกัน พลิกมาดูระหว่าง ยันตัวนี้ นะครับระหว่างยันตรงนี้นะครับ จะมีแง่งนะครับเนื้อเกินนะครับเป็นติ่งเนื้อเกินนะครับใหญ่ๆอยู่จุดหนึ่งนะครับถ้าพลิกมานะนี่ เห็นไหมฮะนี่ผมเห็นละ นะครับพลิกมาปุ๊บเราส่องเลย นี่ตรงนี้ เห็นไหมครับจะมีก้อนนะครับรอยตัด ตรงนี้ฮะนี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมวงกลมไว้ให้ ตรงนี้เลย นะครับตรงนี้จะเป็นคล้ายๆรอยตัดนะครับแล้วก็จะมีเป็นติ่งเนื้อก้อนนะครับนูนขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นะครับแล้วนี้เรามาดูตัวตัดกัน เรามาดูตัวตัดกัน นะครับตัวตัดของปี21จะต้องเป็นตัดแบบนี้นะครับ เป็นตัดฉีกนะครับนี่เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีบั้งนะครับขอบเนี่ยจะมีบั้งมีบั้งมีบั้งคมๆ นะครับจะมีบั้งคมๆนะครับนี่ อันนี้คือตัวตัดเหรียญ นะครับมีบั้งคมๆนะครับแล้วก็เป็นผิวมะละนะครับที่มันส่วนที่ฉีกไปครึ่งหนึ่ง นะครับตัดคมครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ฉีกครึ่งหนึ่ง นะครับสำหรับตัวตัดของเหรียญพ่อกวยปี21นี่นะครับ ตัวตัดต้องแบบนี้ นะครับ แล้วก็ดูองค์ประกอบนะครับของเก๊บางจุดนะครับอาจจะถอดไม่ติดนะครับจดจำนะครับลักษณะเหรียญให้ดีนะครับจำฟอนต์ที่ผมบอกจำยันนะครับจำองค์ลักษณะนะครับหลวงปู่นะครับจำใบหน้า ให้แม่นนะครับแล้วที่เหลือนะครับสามารถดูตามที่ผมบอกได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับวิธีการดูเหรียญแท้เก๊ อยากให้ผมนะครับนำเหรียญไหนมาสอนดูสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ ผมขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ